สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอเตอร์ดีวีซีของเนเธอร์แลนด์ เดนฮาร์กพ่ายกับทางด้านอเมริซิตี้ไป2-3 โดยทางด้านเดนฮาร์กนั้นได้ 2 ประตูครับจากฟอร์ไฮนาทีที่ 7 และต่อมานาทีที่ 12 ส่วนทางด้านอเมริซิตี้ครับได้จากฮานเซนนาทีที่ 35 อากูจอบี้นาทีที่ 46 และทางด้านของไดเฟสไตนาทีที่ 64 จบเกมคู่นี้ครับเดนฮาร์กพ่ายกับทางด้านอเมริซิตี้ไป2-3 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพคิมานอกพ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกไป1-4 โดยทางด้านคิมานอกนั้นได้ 1 ประตูครับจากทางด้านของดอนเนลลี่นาทีที่ 45 ส่วนทางด้านเซลติกครับได้ 4 ลูกรวดจากเคียวโกะฟูรุฮาชินาทีที่ 7 ไดเซนมาเอดะนาทีที่ 12 และทางด้านของเมตโอลิลี่นาทีที่ 18 กับ 27 จบเกมคู่นี้ครับคิมานอกพ่ายกับทางด้านกลาสโกเซลติกไป1-4 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันซังเปาลีพ่ายกับทางด้านไอทักบอลชวายไป1-2 ดุยเซดอฟเอาชนะด้านดามสตัดไป1-0 และคาคูนะครับเอาชนะด้านอาร์เมเนียเบลิเฟลไป4-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมออาร์เซนอลไป2-2 และนอตติงแฮมฟอเรสต์พ่ายกับด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันแวร์เดอร์เบรเมนพ่ายกับทางด้านไฟบวกนะครับไป1-2 ยูเนียนเบอร์ลินเสมอโบคุมไป1-1 และเวิร์ฟบวกครับเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป0-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของบุนเดสลีกาของเยอรมันอันดับ1ไบเยิร์นมิวนิก28 นัด 59 แต้ม ตามมาด้วยอันดับ2ดอร์ทมุนด์28 นัด 57 แต้ม อันดับที่3ยูเนียนเบอร์ลิน28 นัด 52 แต้ม อันดับที่4อาร์เบไลซิกครับ28 นัด 51 แต้ม อันดับที่5ไฟบวก28 นัด 50 แต้ม อันดับที่6ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น28 นัด 44 แต้ม อันดับที่7ครับไอทักแฟรงก์เฟิร์ต28 นัด 42 แต้ม อันดับที่8ไมล์ครับ28 นัด 42 แต้ม อันดับที่9วอล์ฟบวก28 นัด 40 แต้ม อันดับที่10กัตบัก28 นัด 36 แต้ม 11 โคโลน28 นัด 32 แต้ม 12 เวเดอร์เบเมน28 นัด 32 แต้ม 13 ฮอฟเฟนไฮม์28 นัด 29 แต้ม 14 เอาบวก28 นัด 29 แต้ม 15 โบคุม28 นัด 27 แต้ม 16 สตุตการ์ด28 นัด 24 แต้ม 17 ชาลเก้ครับ28 นัด 24 แต้ม และอันดับที่ 18 ครับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน28 นัด 22 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เลเช่เสมอซัมโดเรียไป1-1 โตริโนเสมอซาแลนิตาน่าไป1-1 ซาซูโอโลเอาชนะด้านยูเวนตุสไป1-0 และโรม่าเอาชนะด้านอูดิเนเซ่ไป 0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสลิวครับเอาชนะด้านมองเปริเย่ไป2-1 โอแซเอาชนะด้านน้องไป2-1 เก่งมงฟุตเอาชนะด้านองเช่ไป2-1 สตาร์บุกเอาชนะด้านอายักซิโอไป3-1 แบดครับเอาชนะด้านนี้ไป1-0 โมนาโกเอาชนะด้านลอริยองไป3-1 และโอลิมปิกมักเซครับเอาชนะด้านทัวร์ไป3-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสอันดับ 1 ยังเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงครับ31 นัด 72 แต้มตามด้วยอันดับ 2 มักเซ31 นัด 64 แต้มอันดับที่ 3 ลองครับ31 นัด 63 แต้มอันดับที่ 4 โมนาโก31 นัด 61 แต้มอันดับที่ 5 ลิวครับ31 นัด 55 แต้มอันดับที่ 6 แลน31 นัด 53 แต้มอันดับที่ 7 ลียง31 นัด 50 แต้มอันดับที่ 8 แรง31 นัด 47 แต้มอันดับที่ 9 นิส31 นัด 45 แต้มอันดับที่ 10 ลาริยอง31 นัด 45 แต้มอันดับ 11 เกงมงฟูด31 นัด 43 แต้ม 12 ตูลูส31 นัด 38 แต้ม 13 มงเปริเย่31 นัด 37 แต้ม 14 โอแซ31 นัด 32 แต้ม 15 น้อง31 นัด 31 แต้ม 16 แบด31 นัด 31 แต้ม 17 สตาร์บุก31 นัด 29 แต้ม 18 ทัวร์31 นัด 21 แต้ม 19 ยักซิโอ31 นัด 21 แต้มและอันดับที่ 20 องเช่31 นัด 14 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน คิโรนาเอาชนะด้านเอลเช่ไป2-0 เคตาเฟ่เสมอบาร์เซโลนาไป0-0 แอตเลติโกมาดริดเอาชนะด้านอามาเรียไป2-1 และบาเลนเซียพ่ายกับทางด้านเซบียาไป0-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี เตนาน่าเอาชนะด้านปีซ่าไป2-1 โดยทางด้านเตนาน่านั้นได้ 2 ประตูครับจากทางด้านของฟาวิลลี่นาทีที่ 72 จากลูกที่จุดโทษ และฟันเลตตี้นาทีที่ 75 ส่วนทางด้านปีซ่าครับได้ 1 ประตูครับจากมอเรโอนาทีที่ 6 จบเกมคู่นี้ครับเตนาน่าเอาชนะด้านปีซ่าไป2-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน อันดอร่าเอาชนะด้านอูเอสกาไป1-0 สปอร์ติ้งคีกอนเสมออาราเบสไป0-0 มาลาก้าเอาชนะด้านกาตาเคนาไป1-0 เตเรนิเฟ่เอาชนะด้านของอีซ่าไป4-0 และเลกาเนสครับเอาชนะด้าน VRL B ไป1-0 มาดูในส่วนของ เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ NAC ไนมาเกนพ่ายกับด้านวินเทจไป1-4 อูทักเอาชนะด้านทเวนเต้ไป1-0 โวเลนดัมพ่ายกับด้าน PSV เอลเฟนไป2-3 คัมบูพ่ายกับด้านเฟยนูร์รอตเทอร์ดัมไป0-3 อาแจกอัมสเตอร์ดัมเอาชนะด้านเอมเมนไป3-1 และฟูทูน่าซิตาร์พ่ายกับด้านเอแซอักมาไป0-3 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ